ครับพบกับต่ายแต่ Channel วันอันนี้ต่าย แนะนำตัว
ชื่อเปาครับ ชื่อตะวันค่ะ
วันนี้เราจะมากิน มาดูใกล้ๆ หมูย่างครับ คอหมูย่าง อ่า กับแกล้มก็มีแตงกับถั่วอ้าวลุย กินเลย อืม
อันนี้ทุกคนล้างมือแล้วนะคะ ไม่มีดราม่านะคะ อันข้างหลังคือปีใหม่กับสตังค์นะคะ
อันนี้บรรยากาศ ตอนเย็นๆฝน มืดๆฝนจะตก
วันนี้เรามาอยู่กันข้างนอกนะคะ ดูบรรยากาศนะคะทุกคน วันนี้พาออกมาข้างนอกนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แต่แต่ Channel ด้วย ฝนมาหมดเลย
ถ้ามีหนูอยู่นะ รับรองไม่ทันฝน
อันนี้ถ้ายอดวิวดูคนดูเยอะๆนะ
แน่ทันฝน
เดี๋ยวซื้อให้มันกินคนละ กิโลเลยย่างให้ดีเดียวสองกิโลถ้ากินเนี่ย
พูดแล้วนะ
อืมถ้ายอดวิวเยอะๆคนดูเยอะๆถ้าซื้อให้กินคนละกิโลเลยนี่ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ต่ายแต่ Channel ถ้าคลิปนี้ยอดไลค์เยอะๆจะซื้อหมูให้เขากินคนละหนึ่งกิโลครับ อังเปากับตะวัน จะซื้อให้สองกิโลเลย ดูที่ว่าอังเปากับตะวันจะกินหมดไหมเออครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ห้องต่ายแต่ Channel วันนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายสวัสดีครับวันบ๊ายบายยัง บ๊ายบายจบ
แปะ
ไม่ยกตะวัน